I'm pretty sure you've heard some of the rumors about this place. It's the reason why we're all here, after all.
มิก กี้เมาส์ล้าง
I'm not allowed to confirm or deny anything yet, because of the legal agreement we have with Disney.
โลกละ
But let's just say we found some questionable things. We thought they were costumes, but, well, <laughs> look, it doesn't matter. We just need you to keep a close eye on them. If you look around the building, I'm sure you're going to see an inverted Mickey character. Now, don't be alarmed. Oddly enough, from what we've observed, this thing can only hear and has pretty weak vision.
อือฮึ อ่าฮะ
If it does happen to wander into your workspace, just turn off one of your security cameras. The loud sound the camera makes should lure that thing away. Try to be quick about it, though. You probably only have a small amount of time to react.
อืม
Alright, I'm gonna leave that all up to you. Oh, also, don't mess around with the equipment too much.
อืม
That stuff costs a lot.
เออ
Good night.
ครับคุณนาย อะไรวะ ไม่มีไม่มี อ๋อ อู้ดีเพื่อน เออไงขึ้นพอดี ใช่ เจอบ่อยเลยเว้ย เจอบ่อยจัดเลยมิกกี้กู ห้ามตายคืนแรกนะ <laughs> no โอ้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  วอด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 ใจเย็นมิกกี้ใจเย็น เนี่ยพี่มิกกี้ ดูที่ว่าผ้าติดเชื้อโรคของมัน มิกกี้เมาล้อมเหลว <laughs> ทำไมเหมือนหุ่นขี้ผึ้งเลยวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ มิกกี้เมาส์ก็อยู่ตรงนี้นะ พลังงานดูดีๆนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหายหายหาย นี่บอกอ๋ออยู่นี่ เราจะว่าไปว่ามีหัวกูฟี่อยู่เนี่ย หัวกูฟี่ไม่ใช่ลูฟี่นะ ตีสองแล้วตีสองแล้ว กด spacebar ในการปิดกล้องนะและให้ไล่มิกกี้ด้วยการปิดกล้องนะ หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา เดี๋ยวจะมาเฮ้ย ปิดกล้องแม่งเลย มิกกี้กลับไปนอนแล้วนะ นอนแล้วใช่ไหม เฮ้ยไม่เห็นมิกกี้ครับ ผมไม่เห็นมิกกี้เลย อ๋อมิกกี้อยู่นี่ นู่นไม่ได้ไปไหน รอด โชคดีไป ก็ยังรอด ปิดไฟ ไอ้กดเรียกไปเฉย เอ้ยหาย ซ้ายก็มี ตรงซ้ายสุดน่าจะทำยังไงก็ ซ้ายดีกว่า อุ้ยมิกกี้จะเลี้ยวซ้ายอะ ซ้ายหรือขวา อ่ะลองดูอ่ะ ลองดูวิธีการละมือหมดแล้วผมไปดูในคลิปมาหมดแล้ว ก็เดี๋ยวหาให้เจอก่อนนะถึงคืนหนึ่งคืนสองนะ ต้องขอรางวัลดีๆเลยอาจจะมีการจับสแกร์ อ๋อมิกกี้เลี้ยวซ้ายอะ ซ้ายมาก็ต้องปิดกล้อง หายไปลึก อย่าปิดช้านะปิดช้า หากล้องช้าคือตายเลยนะ มิกกี้ไปไหนอีกแล้ววะ โอ้ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย อย่ามาซ้ายนะ 64% ตีสามแล้วด้วยตีสี่โอเคไม่ใช่ตีสามก็ตีสี่ <laughs> ไม่ฉันเยอะ หายไปไหนวะ ไม่มายังไม่หายไปไหนแล้ววะ มิกกี้เมาส์ ฮัลโหล ไม่มี มาหายไปไหนอะ พีน ผมไปเจอ Easter egg ลับของ นี้ด้วยก็ยังไม่แน่ใจว่าทำยังไง ก็ต้องรอดู PN หายไปไหนแล้วนี่ Custom Night ก็มีคืนหนึ่งก็มี ดูซิว่ามันจะมาคืนไหน หาย ไม่หายฮะ ไปไหนแล้วนี่ ซ่อนแอบจริงเกิน โอ้ PN กูเล่นหา SC ละตายละ อุ๊ยอะไร เสียงอะไร ตัวในจมูก โอ้ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ ไม่เข้าออฟฟิศเลยนะนี่ คารามัง บร โอ้ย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 เชี่ยเกือบ โอ้ยอยู่นู่นละ มันไปนู่นละ เดี๋ยวก็มาขวาอีก ตีห้าละตีห้าละ จะ6 โมงละ ทำงาน50ประหยัดด้วย ในการดูกล้องกับการอยู่ในห้องออฟฟิศ ไม่มี โอเค พีเอ็มยังอยู่ นี่คือคืนหนึ่งนะเนี่ย ต่อไปก็คืนสองนี่ตีห้าละ หาย อ๋อ นู่น เออพีเอ็นหลับหรือเปล่าวะนี่ <laughs> ดูหน้าตาแล้วมันเหมือนคนหลับเลย อ้าว อ้าว6 โมงแล้ว โอ้โห ง่ายเกิน อะไรอ่ะ ฮะอะไรอ่ะ อ๋อ cutscene อะไรอ่ะ อ๋อ ห้องครับ มันคือห้องฮะนี่ มันมีอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไร What เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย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 อ๋ออ๋อ คือที่สอง โดโน่ก็ต้องปิดด้วยกล้องฮะ ออสมอก็เหมือนกันนะ ตาม step รับสายสิครับ รออะไรล่ะ
Jake? Hello?
อ่ะฮะอ่ะ
Oh,
เจ๊กสวัสดี
hey, it's me,
โอเฮ้
Lisa.
ฉันลิซ่า
Greg told me you left a little message last night, and
นั่นมัน ของธรรมดาหรือเปล่าฮะ
I just wanted to join in. So,
ผมว่าน่าจะเป็นของผ้า
how's everything going over there?
เหมือนผ้าในเก่าๆเลยนะเนี่ย
Did you see anything interesting?
ผมว่าน่าจะใช่นะฮะ
Probably not. From what Greg told me, it seems he left out a bunch of details.
อือฮึ
First off, I think he called those things costumes, but, well, they're not. We aren't entirely sure what they are or what they're capable of. All we know is that they've been there for a while. Also, Greg said that those things can't see, but
อืม
some of them can. I'm not too sure if all of them will be lured by the sounds.
อืม เออ
If it doesn't work, just try hiding or something. I don't know. Oh,
อือฮึ
also, did Greg mention Oswald to you?
ออสบอล
He stays inside that old storage room.
อ๋อออสบอลต้องปิดกล้องฮะผมจำได้อยู่
He shouldn't cause you too much trouble. But if he happens to get up and start moving around like Mickey,
ออบอลต้อง อันนี้ออสบอลน่า
just shut up one of the cameras.
จะเห็นยากนะต้องปิดไฟเอาอะผมจะเห็น
Keep in mind that Oswald
เฮ้ยมาเร็ว เกิ
likes to hide in random spots, so he might be harder to see on the cameras.
น โหบีเอ็นรีบไปไหน ก่อนนะ ผมยังฟังเล่า เรื่องไม่จบเลย
Make sure you take a close look around for him. I've got to go soon,
อืม
but one more thing.
อ่าฮะ
You know the Pirate Caverns area?
Pirate Cavern อ่าฮะ
Stay away from there. I don't want to go into detail, but it's not safe.
So just do us a favor and don't go there. Okay?
โอ เค
I think that's all for now, so I'm gonna go. Good luck.
โอเคกูล็อกครับ อือฮะออสบอลปิดกล้องฮะโดโน่ก็เหมือนกัน เดอะเฟนก็ปิดไฟฮะผมจำได้อยู่ อุ้ยหนังเหลือเกินโนโน่ อุ้ย โอเคตะกี้พีเอ็นมาฮะ แม่งตกใจเลยเสียงโนโน่โคตรดัง ใช้ PN ดีๆฮะตะกี้ PN มาตรงนี้เกือบแล้วนะเนี่ย ตีสอง ออสวอลมาตรงกลางนะ ใครมาก่อน เนี่ยได้เสียงเหมือนคำพูดของใครก่อน สวัสดีครับ ไม่มีฮะ ไม่มีฮะนั่นมันหายไปไหนฮะ ฮัลโหล อุ้ยออนวอ โอเคผมมีออฟวอลละ หน้าตาดูแบบน่าสงสารมาก 60% เร็วมาก ปิดกล้องเร็วมาก ไปหาดีๆ ประหยัดไว้ ตีสองแล้วตีสองแล้วทุกคน ผมน่าจะผ่าน แค่เสียงของกองแกงกองแกงนี่ก็รู้ละ ห้องครัว อย่างกับอแมนด้าเอเวเจอร์เลยนะเนี่ยห้องเนี้ย โคตรเหมือนมาก มีซิงค์ด้วยนะ เสียงอะไร อะไรอะไรตูบอสวัน <laughs> โอ้ยเหี้ยแม่งมาสอง <laughs> ดังอยู่แล้วโดโน่ ประจำเอ้ยอะไร อะไรครับ ดีไฟดิไม่มีนะ ดังมากเลยเมื่อกี้เนี่ย ขออภัยด้วยเมื่อกี้มันดังไปหน่อย ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ฮะก็ไม่มี ไม่มีนะท่าน <laughs> คืนหนึ่งคืนสองง่ายฮะ ไม่มี ไม่ใช่ยากแล้ว ง่าย ถ้า custom night กับ อะ what อะไรฮะ มันคืออะไร ไม่แน่ ไม่มีอะไรกดได้อะ เด็กเหรอ พลังงานเหลือ33เร็วมากฮะ ตีสี่แล้วตีสี่แล้ว พลังงานเหลือ 31% ทำไมเสียงอะไรอ่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โหเสียงนั้นน่ากลัวมากเหลือเกิน อะไรเดินมา วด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 อุ้ย21เร็วมาก เร็วมากเลย พลังงาน อย่าใช้หมดนะฮะงั้นเดี๋ยวพี่เอ็นมา หา เฮ้ยเสียวเสียว เสียวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีอะ กลาง 17% โอ้ตายแน่นอนนะ ตีห้าแล้วขอ6 โมงฮะพลังงานก็จะหมดแล้วเหลือ 15% ตีห้าแล้ว ตีห้าแล้ว ก็ต้องปิดไฟ เฮ้ย เกือบ โอเค6 โมงเช้าแล้วฮะ อะไรฮะ เดินมาไหนฮะ อ้าว แล้วผมอยู่ไหน น่าจะที่เดิมแน่นอนเลยฮะ อ๋อใช่ที่เดิมผมอยู่ที่เดิม นั่นมันเสียงอะไรฮะอะไรมันฮือฮือใส่ เฮ้ยอุ้ยอะไรเฮ้ยอะไรแวบๆอะ เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนผมเห็นอะไรแวบๆด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร อุ้ยอุ้ย อ้าวคืนที่3โอ้โหและต้องมาเจอ ขอ เบรกตรงคืนที่3ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยมาต่อใหม่ละกันนะ เจอกันบาย